สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะ เริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ ชาววันอาทิตย์ไพ่ Hermit นะคะ เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะสมถะเรียบง่ายอยู่ง่ายนะคะ รักสงบรักสันโดษไม่ชอบยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้การลงทะเบียนเรียนคอร์สสั้นๆนะคะ บางคนนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับการเช่าการบูชาวัตถุมงคลนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับการสวดมนต์นั่งสมาธินั่นเองนะคะหกไม้เท้าการงานมีความโดดเด่นนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เรียกว่ามันอาจจะไปได้เรื่อยๆนะคะ ในเรื่องของการงานเรียกว่ายังมีความมั่นคงอยู่นะคะ แล้วหกไม้เท้านะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน หรืออาจจะมีออเดอร์ที่ดีเข้ามาด้วยนะคะห้าเหรียญนะคะ มีบ้างความเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะคะ อ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะ เรียกว่าช่วงนี้สุขภาพร่างกายชาววันอาทิตย์นี้ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะคะ บางครั้งแขนขามันหมดเรี่ยวหมดแรงไปง่ายๆนะคะนะ หรือว่าบางคนนะคะจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้กินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยนั่นเองนะคะ เดินเหินก็ต้องระมัดระวังนะคะ อุบัติเหตุลื่นหกล้มอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ การงานในวันนี้นะคะ ก็เรียกว่ามีความราบรื่นดี แต่มันอาจจะมีบ้างความเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ เรียกว่าบ่นไปทำไปนะคะ หรือบางอย่างมันก็อาจจะอยู่ในช่วงของคำว่ารอคอยนะคะ รอเวลารอโอกาส รอการอนุมัติงานจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ารอข่าวดีนั่นเองนะคะ ส่วนความรักชาววันอาทิตย์วันนี้ไม่โดดเด่นนะคะ เรียกว่าถ้าในเรื่องของความรักมันดูเงียบๆเหงาๆนะคะ รักเราน้อยลงนะคะ แต่รักเรายังเท่าเดิมนะคะ เพราะอะไร เพราะด้วยภาระด้วยหน้าที่ที่ต่างคนต่างก็มีนั่นเองนะคะ ทำให้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ มันก็เลยดูเงียบๆเหงาๆไปบ้างนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ คุณยังเรียกว่ารักความโสดของคุณนั่นเองนะคะ สุขภาพเหมือนที่บอกนะคะ เราไม่พูดซ้ำค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์นะคะ ไพ่ The Star นะคะ The Star เนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักสงบรักสันโดษนะคะนะ รวมถึงนะคะรักอิสระนะคะนะเรียกว่าไม่ยึดติดกับอะไรนะคะ วันนี้ดูเหมือนชาววันอาทิตย์จะปล่อยวางกับปัญหากับสิ่งต่างๆ ได้มากขึ้นนะคะ แล้วอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะนะเรียกว่า The Star เนี่ยเป็นไพ่ของการที่เรียกว่ามีความโดดเด่นนะคะนะในตัวเองนะคะ และไพ่ The Star ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เรียกว่าสิ่งที่รอคอยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ไปเสี่ยงเซียมซีดูนะมีโอกาสที่จะได้นะคะ ตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีหรือตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขเก้ามีเลขหกมีเลขห้าและเลขเจ็ดนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ หรือซื้อลอตเตอรี่กับคนพิการนะชาววันอาทิตย์คุณจะมีโชคนะคะต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์อัศวินถ้วยนะคะนะอัศวินถ้วยเนี่ยช้าๆนะคะนะช้าๆได้พาเล่มงามนะคะทำอะไรวันนี้ดูจะไปเรื่อยๆเฉยๆนะคะ อัศวินถ้วยเป็นไพ่ของคนที่เรียกว่ามีน้ำใจนะคะ มีน้ำใจที่ดีกับคนรอบข้างนะคะ มักจะเป็นที่ปรึกษาคอยช่วยเหลือคอย support นะคะ คอยรับฟังปัญหาเรื่องราวสิ่งต่างๆของบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ สี่เหรียญนะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรต้องรอบคอบระมัดระวังจัดการวางแผนสิ่งต่างๆให้ดีนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ การลงทุนมีความสุ่มเสี่ยงนะคะ แล้วการเงินก็ต้องรู้จักประหยัดอดออมมัธยัสถ์นะคะ ต้องรู้จักเก็บด้วยนะคะ ชาววันจันทร์นะไพ่สี่เหรียญขึ้นมานะคะ ประกบตัววันนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการเงิน หรืออาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ แต่ก็เรียกว่าการเงินนี้สองเหรียญนะ จะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงิน หรือการเงินนี่เรียกว่าค่อนข้างจะหมุนนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไป แต่ไพ่สองเหรียญเนี่ยเรียกว่าเป็นไพ่ที่คุณยังสามารถที่จะจัดการบริหารในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินในวันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณเอาตัวรอดได้นะคะ ส่วนการงานเนี่ยค่ะใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วการงานมั่นคงนะ แต่อาจจะมีความเบื่อเบื่อเหนื่อยๆนะคะเหนื่อยๆหรืออาจจะแบบเกิดความลังเลโลเลเอ๊ะจะเปลี่ยนดีไหมจะย้ายดีไหมนะคะนะใครที่จะเปลี่ยนจะย้ายมองหางานใหม่ให้ได้ก่อนนะคะ ถ้าตอนนี้ยังมองหาไม่ได้ก็ทำที่เดิมไปก่อนเนาะเรียกว่าอดทนไปก่อนก็แล้วกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยเรียกว่ารักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาดด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยความผูกพันนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดดูเหมือนในวันนี้มีจะมีคนแอบชอบแอบมองคุณอยู่นะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้ถูกใจคุณสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าชาววันจันทร์นะคะ ในวันนี้เรียกว่าคุยได้กับทุกคนเป็นมิตรกับทุกคนนั่นเองนะคะ สุขภาพชาววันจันทร์นะคะ วันนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะการเดินการทรงตัวนะคะ แล้วบางคนนี่กินทานอาหารก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ จุกเสียดแน่นท้องนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์ค่ะสิบเหรียญนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เรียกว่ามีความโดดเด่นนะคะสิบเหรียญนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ หรือตัวคุณเองวันนี้นะคะ เรียกว่ามีความโดดเด่นในตัวเองนะคะนะเรียกว่าเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตากับคนหมู่มากนั่นเองนะคะ เรียกว่าไพ่สิบเหรียญนะคะนะใครที่รอเงินอยู่คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขสี่มีเลขสองและเลขศูนย์นะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคารคิงไม้เท้าหมายถึงการงานนะคะ การงานความโดดเด่น การพูดคุย การเจรจาการติดต่องานวางแผนนะคะนะ หรือคิงไม้เท้าเนี่ยเรียกว่ามีสภาวะความเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตามนะคะนะ การงานเรียกว่ามีความมั่นคงเลยทีเดียวนะคะ Strength นะคะ ต้องลุยต้องสู้ต้องอดทนนะคะท้อไม่ได้ถอยไม่ได้ด้วยภาระด้วยหน้าที่อันยิ่งใหญ่นะคะ แล้วไพ่ Strength เนี่ยจะทำอะไรช่วงนี้มันมีในเรื่องของการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ การงานก็ค่อนข้างจะยุ่งอีลุงตุงนางกันเลยทีเดียวนะคะ ต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องสะสางต้องควบคุมเองจัดการเองลุยเองลงมือทำด้วยตัวเองด้วยนะคะ ในบางอย่างแต่บางสิ่งบางอย่างเราก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างได้นะคะเพราะไพ่หกถ้วยคุณยังมีเพื่อนที่ดีนะคะ มีกัลยาณมิตรที่ดี มีทีมงานที่ดีคอย support คอยผลักดันนั่นเองนะคะ แต่บางอย่างเนาะชาววันอังคารวันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะทำคนเดียว ฉันอยากจะลุยเองทำเองมากกว่านะคะ เพราะคุณอาจจะไม่ค่อยไว้วางใจ แต่ขอให้คุณรู้ไว้นะคะ ว่ารอบข้างยังมีคนที่เขาพร้อมที่จะ support คุณช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ก็เรียกว่าการงานมั่นคงดีนะคะ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปติดต่องานนะคะ กับลูกค้าคนเก่าเดินทางไปในสถานที่เก่าๆ การค้าการขายยังมีลูกค้าแวะแวะเวียนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ ส่วนการเงินเนี่ยชาววันอังคารนะวันนี้หมอฟ้ามองว่าการเงินของคุณเนี่ยนะคะ เรียกว่าส่วนใหญ่จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากลำแข้งลำขาของตัวเองซะมากกว่านะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาหยิบมายืมมาขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินคุณก็ได้นะ การเงินชาววันอังคารส่วนใหญ่จะหมดไปกับคนรักครอบครัวนั่นเองนะคะ เรียกว่าการเงินในวันนี้จะจัดการบริหารได้เป็นอย่างดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักใครที่โกรธกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน คืนดีกันให้อภัยกันนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยคุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงานอนาคตการเรียนมากกว่านะคะ แต่ถามว่ามีคนคุยคุยไหมอาจจะมีคนคุยคุยคบคบอยู่นั่นเองนะคะ สุขภาพชาววันอังคารวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเข่าข้อกระดูกด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอังคารนะคะ เดี๋ยวนะหนึ่งไม้เท้านะคะหนึ่งไม้เท้าเนี่ยมีความโดดเด่นเลขหนึ่งการเรียนรู้การเริ่มต้นนะคะหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกว่าโฟกัสไปที่เป้าหมายนะคะความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะคะเรียกว่าฝันนะคะนะฝันแล้วก็ต้องไปให้ถึงลงมือทำลุยนะคะแล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขแปดมีเลขหกและเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างนะคะชาววันพุธแปดไม้เท้านะคะแปดไม้เท้าช่องทางลู่ทางนะคะในเรื่องของการงานการขยับขยายธุรกิจกิจการนะคะนะการต่อยอดธุรกิจนะคะการ การยกย้ายสาขาก็ได้นะเรียกว่าแปดไม้เท้านี่งานเยอะนะคะมีออเดอร์ปังๆรัวๆเข้ามาด้วยนะคะในวันนี้เก้าถ้วยนะคะเรียกว่าความสุขนะคะนะเก้าถ้วยเป็นไพ่ของความสุขนะคะอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์อิ่มหมีพีมันนะคะเรียกว่ายิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานอาหารขนมนมเนยนะคะวันนี้สิ่งที่จะเข้ามาส่งผลน่าจะเป็นในเรื่องของความสุขในการกินนะคะคิงถ้วยนะคะเรียกว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะคะการงานวันนี้เรียกว่าค่อนข้างจะราบรื่นเลยทีเดียวนะคะนะเรียกว่างานเยอะงานมากความรับผิดชอบสูงนะคะแล้วการงานคุณจะได้ทีมงานที่ดีได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะเข้ามาสนับสนุนเข้ามาผลักดันนะคะอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆด้วยนะคะการค้าการขายวันนี้ออเดอร์รัวๆปังๆกันเลยทีเดียวนะคะส่วนการเงินนะคะชาววันพุธเรียกว่าได้มาจากหลากหลายช่องทางนะคะหรือว่าบางคนนะคะการเงินนี้อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคุณพ่อจากคุณแม่จากคนในครอบครัวนะคะการเงินชาววันพุธวันนี้อาจจะหมดไปกับอาหารของกินขนมนมเนยนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้ก็เรียกว่าคุณได้คู่ครองคนรักที่ดีนะคอย support คอยเป็นกำลังใจคอยสนับสนุนคอยผลักดันกันนะคะเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กันและกันนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณมีคนคุยคุยคบคบแต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะเรียกว่าคุณอาจจะให้ความสำคัญกับการงานการเรียนมากกว่าแต่ถามว่ามีคนคุยไหมมีคนคุยนะเรียกว่าคุยเรื่อยๆนะคะ สุขภาพชาววันพุธช่วงนี้ระวังโรคพุงนะคะนะโรคพุงโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นหาเวลาออกกำลังกายบ้างรีแลกซ์ตัวเองบ้างนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันพุธค่ะชาววันพุธเก้าถ้วยนะคะโฟกัสไปที่ความสุขนะคะโฟกัสไปในสิ่งที่มีนะคะเก้าถ้วยเป็นไพ่ของความสุขรายล้อมไปด้วยความสุขนะคะแล้วยังมีกำลังใจที่ดีจากคนที่เรารักด้วยนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขเก้ามีเลข เก้ามีเลขห้าและเลขเก้านะคะสำหรับชาววันพุธนะคะหรือซื้อลอตเตอรี่นะคะกับเกตุตทอมดี้นะคะมีโอกาสที่จะมีโชคนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัสเด็กถือไม้เท้านะคะ การเดินทางการเรียนรู้การเริ่มต้นกำลังเกิดขึ้นนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ทำอะไรใหม่ๆ หรือวันนี้นะคะ เรียกว่าโฟกัสไปที่เป้าหมายนะ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะคะ บางคนชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้เดินทางไปขอบขอบประเทศไทยก็ได้นะก้าวไม้เท้านะคะ การงานนี่รายล้อมรอบตัวไปหมดนะคะ งานเก่าไม่เสร็จสิ้นงานใหม่มีเข้ามาต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องสะสางนะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียวนะคะ อย่าสะสมงานนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็นดินพอกหางหมูนะคะ ไพ่พระสังฆราชนะคะนะไพ่ใบนี้นะคะ ตัวคุณเองอาจจะมีในเรื่องของการถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่นนะคะ ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำที่ดีกับคนรอบข้างนะคะ หรือว่าบางคนนะคะนะเรียกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการเรียนนะคะ การสอบการแข่งขันนะคะ เกี่ยวข้องกับแนวจิตวิทยาก็ได้นักวิชาการก็ได้นะคะไพ่พระสังฆราชนะคะ หรือว่าบางคนนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของที่ปรึกษานะคะนะที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายที่ปรึกษาในเรื่องของงานนะคะนะก็เรียกว่าการงานวันนี้มั่นคงดีนะคะนะการงานเป็นไปในทิศทางที่ดีมีออเดอร์ที่ดีเข้ามานะคะ มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้การผลักดันคอยช่วยเหลือนะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆเข้ามาด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงทะเบียนเรียนคอร์สสั้นๆนะคะนะหรือว่าบางคนนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้นะการงานอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะ ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะ การเงินจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนะคะ แต่ก็ต้องรัดเข็มขัดให้กับตัวเองด้วยนะ เพราะว่าบางคนก็กังวลในเรื่องของหนี้สินสิ่งต่างๆเหมือนกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้นะคะ เรียกว่ามันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้าง บางคู่บางคนอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ หรือว่าบางคู่นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยไว้ใจคู่ครองคนรักสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะ แต่อาจจะมีคนแอบชอบแอบมองคุณอยู่นะคะ เรียกว่าเป็นคนใกล้นะคะ ไม่ใช่คนไกลค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสนะคะ Judgment ขอโทษ Magician นะคะ Magician เนี่ยหมายถึงผู้รู้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเซนส์มีสัมผัส มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ เรียนรู้ได้เก่ง เรียนรู้ได้ไว ปรับตัวได้เก่งนะคะ เรียกว่า Magician เนี่ยรู้รอบด้าน รู้ไปหมดทุกเรื่องนะคะ แต่บางครั้งรู้เยอะรู้มากนะคะ ก็ขาดความมั่นใจในตัวเองเหมือนกันนะคะนะ เพราะฉะนั้นไพ่ Magician ขึ้นมาเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ปัญหาสถานการณ์ในวันนี้คุณสามารถที่จะจัดการเคลียร์สิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคตัวเลขจากเด็กจากกุมารจากบริวารนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขเก้ามีเลขห้าและเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันพฤหัสค่ะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันศุกร์กันบ้างนะคะ ชาววันศุกร์นะคะไพ่ ไพ่เดอะไฮพิเศษนะคะนะหรือราชินีพระจันทร์ไพ่ใบนี้นะคะเรียกว่าคนวันศุกร์เป็นคนที่ค่อนข้างจะรักธรรมชาติในวันนี้นะรักธรรมชาติรักสงบอยู่กับสัตว์เลี้ยงอยู่กับเสียงเพลงอารมณ์ค่อนข้างจะสุนทรีเลยทีเดียวนะคะในวันนี้นะเรียกว่าโดดเด่นในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์หรือไปไหนนะคะแต่งตัวให้สวยให้ดูดีเข้าไว้จะเป็นการเสริมโงเ่เฮงให้กับชาววันศุกร์นะคะสิบเหรียญนะคะจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่ารับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเป็นตัวแทนนายหน้าพ่อค้าคนกลางนะคะการเดินเรื่องนะคะหรือสิบเหรียญจะเกี่ยวข้องกับอสังหาก็ได้นะบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะเรียกว่าใครที่กำลังอยากจะได้บ้านนะคะก็อาจจะต้องมีในเรื่องของดูในเรื่องของเอกสารให้ดีอาจจะต้องกู้ร่วมซื้อร่วมนั่นเองนะคะหรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินด้วยนะคะแปดดาบเห็นไหมคะนะเรียกว่าถ้าในเรื่องของบ้านหรือว่าอสังหาอะไรก็แล้วแต่อันนี้ต้องดูในเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะมันอาจจะไม่ผ่านนะคะ หรือไพ่แปดดาบบางคนนะเรียกว่ามีในเรื่องของหนี้สินสิ่งต่างๆรุมเร้าเข้ามานะคะวันนี้อาจจะมีเรื่องเครียดๆเรื่องทุกข์ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานบางครั้งก็มีความเบื่อเบื่อเหนื่อยๆนะคะนะเซ็งๆนะคะบางคนวันนี้ทำงานนะเรียกว่าเอาแต่ร่างกายไปนะคะใจมันอาจจะลอยไปไหนต่อไหนแล้วนะคะนะเรียกว่าใจไม่ได้อยู่กับตัวเลยนะคะไม่ได้อยู่กับที่ทำงานเลยมันก็เลยมีความเบื่อเบื่อเครียดๆนะคะและแปดดาบนะคะนะเรียกว่าไพ่ใบนี้นะบางครั้งไม่อยากจะรับรู้เรื่องราวปัญหาสิ่งต่างๆเลยนะคะเพราะว่าลำพังปัญหาของตัวเองก็เครียดอยู่แล้วนะคะอยากจะอยู่เงียบๆอยากจะอยู่คนเดียวนะคะอยากจะอยู่แบบสงบนั่นเองนะคะแปดดาบราชินีพระจันทร์นะคะอาจจะมีบ้างการถูกนินทาให้ร้ายใส่ร้ายนะคะไม่ต้องไปรับรู้รับฟังทุกๆเรื่องราวก็แล้วกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักมันมีใน ความรักเนี่ยนะคะมันมีในเรื่องของคำว่าหึงหวงระแวงไม่ไว้วางใจกันเกิดขึ้นนะคะถามว่ามีดวงของการเลิกกันไหมยังไม่มีดวงของการเลิกกันนะรักรักเลิกเลิกตัดกันไม่ขาดนะคะส่วนคนโสดนะคะตัวคุณเองอาจจะไปแอบชอบแอบมองคนที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วหรือช่วงนี้อาจจะมีคนที่เขามีคู่มีครอบครัวแล้วเข้ามาเกี่ยวพันอันนี้ต้องดูให้ดีด้วยนะคะ สุขภาพชาววันศุกร์นะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาแสบตาความดันไมเกรนนะคะบางคนเพิ่งไปทำเลสิกตามานะคะหรือว่าบางคนนะคะช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการเจ็บตามเนื้อตามตัวด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์ค่ะชาววันศุกร์เจ็ดไม้เท้านะคะเจ็ดไม้เท้านี่งานเยอะงานยุ่งนะคะหลายสิ่งหลายอย่างดูเหมือนจะเรียกว่าประเดประดังเข้ามารุมเร้าเข้ามานะคะนะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องสะสางในเรื่องของงานให้ดีก็แล้วกันนะรอบคอบระมัดระวังอย่าเหม่อลอยนะคะอย่าพลั้งเผลออย่าเผลอเรอนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากบ้านเลขที่ตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสองมีเลขศูนย์มีเลขแปดและเลขเจ็ดนะคะสำหรับชาววันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะ ชาววันเสาร์ไพ่หนึ่งดาบหนึ่งดาบเนี่ยหมายถึงความสำเร็จนะ ดาบปัญหาอุปสรรคก็จริงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณสู้ความสำเร็จจะเกิดขึ้นนะคะ และพวกไพ่หนึ่งดาบส่วนใหญ่ไม่พูดเยอะไม่พูดมากนะคะ มักจะทำให้เห็นมากกว่านะคะหนึ่งดาบเลขหนึ่งหมายถึงการเริ่มต้นการเรียนรู้ด้วยนะคะแฮงแมนอาจจะมีเรื่องเครียดๆเรื่องทุกข์ๆนะคะนะเรื่องราวทุกๆเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นปัญหาเก่าๆหรือว่าบางคนเรียกว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่ขับขันตกกระไดพลอยโจรกลืนไม่เข้าขายไม่ออกนะคะ อาจจะมีคนที่เขามีความทุกข์มีความเครียดเข้ามาขอคำปรึกษาคำแนะนำมาระบายนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกให้กับชาววันเสาร์ได้ฟังก็ได้ด้วยนะคะไพ่คิงดาบนะคะ ลุยเลยนะคะชาววันเสาร์วันนี้การงานเหนื่อยค่ะนะเรียกว่าเหนื่อยทำงานกันแบบหัวหกก้นขวิดกันเลยทีเดียวไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนนะคะ ด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบนะคะ เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นงานของตัวเองงานของเพื่อนร่วมงานต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องสะสาง หรือบางคนอาจจะกำลังน้อยใจหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะทำดีแทบตายแต่ไม่มีใครเห็นนะคะ มันก็เลยอาจจะดูทุกๆนิดนึงนะคะ การงานในวันนี้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะคะนะในความรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ค่ะ ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าการเงินเนี่ยส่วนใหญ่ชาววันเสาร์จะได้มาจากลำแข้งลำขาน้ำพักน้ำแรงของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของหนี้สินสิ่งต่างๆ ที่ดูเหมือนจะเครียดๆนะคะ แต่ทุกอย่างจะผ่านไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่ารักไปทุกไปรักไปอึดอัดใจไปจะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีรักรักเลิกเลิกตัดกันไม่ขาดนะคะ ส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ สุขภาพชาววันเสาร์วันนี้นะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเข่าข้อกระดูกนะคะนะปวดหลังปวดกระดูกสันหลังด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์นะคะ ยังคงเป็นดาบอยู่นะคะ ราชินีดาบนะคะ โฟกัสไปที่เป้าหมายนะคะนะความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะคะ ขอให้คุณมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะนะเรียกว่าคุณจะสามารถผ่านปัญหาผ่านสิ่งต่างๆณเวลานี้ณตอนนี้ไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขสามมีเลขหนึ่งและเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ